Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณอย่างรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนหยานทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนู สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิตติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์เริกวรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดยพิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเสาร์ที่ 28 เมษายนนะฮะกับผมกิจพลวิเวชวินนะครับ เรื่องราวของโหราศาสตร์ครับเสาร์อาทิตย์ก็คือ 8 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะฮะแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ 7 โมงถึง 8 โมงครึ่งครับ เรื่องราวดีๆนะครับ อย่างที่บอกนะฮะวันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาเริ่มพูดกันนะครับผม <coughs> คุณผู้ชมฮะผู้ใหญ่ใจดีของเราเจ้าแรกนะฮะเรียกว่าเป็นมะเขือพวงตาพีระมิดนะครับที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือด นะครับใครที่ป่วยเป็นเบาหวานหรือไม่ก็ นะครับใครที่มีอาการนะครับเขาเรียกว่า เลือดไม่ ไหลเวียนไม่ปกตินะครับก็สามารถที่จะนะครับโทรไปสั่งซื้อนะครับหรือว่านะครับโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ หน้าจอนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของชามะเขือพวงตาพีระมิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหนังสือดีๆฮะกรรมที่พ่อแม่ไม่อยากรับรู้ แต่ลูกก็ต้องรับนะครับเรื่องราวดีๆของหนังสือดีๆฮะ บางครั้งคุณพ่อแม่ตามใจคุณลูกนะฮะแต่ก็ทำให้คุณลูกตกเป็นทายาทกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับกรรมที่พ่อแม่ไม่อยากรับรู้ แต่ลูกก็ต้องรับนะครับกรรมที่นักเรียนต้องรู้ ผู้ปกครองต้องห้ามสองด้วยนะครับก็ลองไปหาซื้ออ่านกันดูนะครับก็น่าจะ ได้ข้อคิดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนฮะก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวดีๆของเราในวันนี้นะครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะโครงการเพิ่มแรงใจให้แรงงานในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ท้องสนามหลวงนะฮะเขาเรียกว่า วันแรงงานแห่งชาติปี 2555 ครับของกระทรวงแรงงานณท้องสนามหลวงนะฮะงานก็จะเริ่มประมาณ 10 โมงถึง 1 ทุ่มตรงนะฮะพบกับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเรามีของรางวัลมอบให้กับคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายนะฮะโดยเฉพาะสถานี Health Plus Channel ของเรานะครับสถานีโทรทัศน์เวทีไทยนะครับร่วมกับโรงพยาบาลบางประกอบ 9 นะฮะจัดโครงการเพิ่มแรงใจให้แรงงานนะครับเพื่อส่งมอบความห่วงใยในเรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะฮะกับแพทย์มืออาชีพนะฮะที่โรงพยาบาลบางประกอบ 9 จะจัดไปให้กับพี่น้องชาวแรงงานที่ไปร่วมงาน นะครับอาทินะฮะนอกจากนี้นะฮะยังมีพิธีกรนะฮะกูรูต่างๆประจำสถานีนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะอาทิเช่นเจนนี่จาก Sexy Night จีวอนจาก The Secret โอ้จีวอนเนี่ยเหรอเฟสอลิสรานะครับก็จะไปมอบความสุขแจกของรางวัลมากมายนะครับพร้อมทั้งกูรูด้านแพทย์แผนไทยนำโดยหมอเรียบนะครับตอกเส้นหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับอาจารย์ธีรศักดิ์นะครับเรื่องพลังจี้กงนะฮะชี่กงนะฮะแล้วก็กัวซาบำบัดนะฮะอาจารย์วิเชียรอยู่เกตด้วยนะครับก็จะไปในช่วงเย็นๆนะครับรวมถึง5กูรูรายการของเรานะฮะนำทีมโดยอาจารย์เจนยานทิพย์นะฮะอาจารย์เลิกวรจิตอาจารย์กิติเอสโตอาจารย์โกวิทล่อนเลืองนะฮะอาจารย์ฝนพรหมพยาแล้วก็อาจารย์ธนูเซียมซีพุทธนะครับผมนะก็จะไปเขาเรียกว่าบูธจะเปิดนะฮะสมัครสมาชิกที่นี่นะฮะใครที่ไปนะฮะสมัครสมาชิกของเรานะครับเราจะมอบพระพิฆเนศเนื้อผงรุ่นสำริดสำเร็จสมปรารถนานะครับเพื่อนำไปบูชาเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับเพียงคุณมาเป็นสมาชิกของสถานีเวทีไทยนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนี่น่าสนใจ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับจากภาวะเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่ 2540 นะครับเศรษฐกิจไทยได้ถดถอยนะครับวัฒนธรรมต่างประเทศได้เข้ามานะครับมันจึงเกิดสถานีเวทีไทยหรือว่าเกิดคอนเสิร์ตเวทีไทยขึ้นมานะครับวันนี้เรายืนหยัดมา 15 ปีนะครับเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะถึงวาระดีๆที่จะนำเขาเรียกว่านวัตกรรมหรือว่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมไทยไปสู่สากลก็คือกำเนิดสถานีเวทีไทยขึ้นมานะครับส่วนจะเป็นช่องไหนฮะมาแล้วแหละนะครับสัญญาณดาวเทียม C band จาก MCOT นะครับดาวลิงก์นะครับเข้าไปนะครับที่ขึ้นความถี่ 3520 นะครับเบื้องต้นหรือไม่ก็ PSI ไม่ช่อง 25 ก็ 26 นะฮะน่าจะได้ข้อสรุปภายในวันจันทร์นี้นะครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับอ่ะ นะครับเอาละครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะกูรูของเรานะครับอาจารย์กิติแอสโตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เยอะฮะข้อมูลเยอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จ้า
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เขาเรียกว่าชะตารายวันนะครับวันนี้นะครับเรามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาเรื่องหนึ่ง นะครับก็คือว่าเมื่อคืนนี้ทีมงานของเราเนี่ยนั่งเล่น Facebook ฮะก็จะมีเขาบอกว่าตั้งกระทู้อันนั้นนี้มากมายแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าหัวอกคนเป็นแม่แทบสลายนะครับต้องการความช่วยเหลือด่วนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาเด็กชายธีรพัฒน์คีรีวงศ์นะฮะหรือว่าน้องกันนะครับผมอยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ 7 นะฮะตำบลนา หลวงเสนนะฮะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคลอดเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2555 เนี่ยฮะ นะครับที่โรงพยาบาลนะครับ สมเด็จพระยุพราชนะครับซึ่งมีความปกติทางร่างกายตั้งแต่กำเนิดครับอาจารย์ วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือนะฮะค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าน้องเนี่ยนะครับเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพครับที่โรงพยาบาลบรมราชชนนีนะฮะกรุงเทพฐานะทางบ้านญาติจนนะฮะก็มี นะครับเลขที่บัญชีอยู่อาจารย์นะเห็นแล้วก็ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นความปกตินะครับเราเห็นแล้วก็
ทางผิวหนัง
น่าสงสารนะ
ครับปกติทางผิวหนัง
ครับผม
ตอนคลอดเนี่ยหรือตอนท้องเนี่ยคุณแม่อาจจะทานยาอะไรเข้าไป
อ๋อเหรออาจารย์
ปกตินี่ถ้าคนที่ไม่ป่วยเนี่ย พ่อไม่ป่วยแม่ไม่ป่วยเป็นคนปกติเนี่ยเด็กออกมาก็จะปกติ บางคนก็บอกว่าตอนท้องเนี่ยถ้าคุณแม่ทานน้ำมะพร้าวเนี่ยเด็กเกิดมาเนี่ยจะไม่มีเหมือนกับ เยื่อเป็นเหมือนกับรังแคที่อยู่บนหัวหัวจะสวยเลยแล้วจะไม่มีเยื่อขาวๆ
ทานน้ำมะพร้าวดี
ทานน้ำมะพร้าวแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับผม
ในกรณีนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากคุณแม่เนี่ยกินยาอะไรเข้าไปทักอย่างหนึ่ง นะฮะกินยาเข้าไปครับ
ครับอาจารย์ตอนนี้นะฮะคุณณัฐวรรณนะฮะคุณอาของน้องกันอยู่ในสายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้น้องมารักษาตัวในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะครับ คุณณัฐวรรณฮะน้องคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณหมอยังระบุไม่ได้อะค่ะว่าน้อง เป็นโรคอะไรอะค่ะ เพราะว่าคือ ในส่วนที่ตอนนี้คือคุณหมอได้ทำการรักษาเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าน้องมีเนื้องอกออกมาตามบริเวณศีรษะแล้วก็บริเวณใบหน้า
อือฮึ
ทีนี้น้องกันจริงๆแล้วมีปากแหว่งแล้วก็เพดานโหว่ด้วยนะคะ
โอ้อาจารย์
นี่แหละทานยาเข้าไป
นะครับเบื้องต้นนี่คือคุณหมอน่าจะตัดออกได้ไหมครับหรือว่าต้องรอดูก่อนใช่ไหมวิเคราะห์ก่อนใช่ไหมครับ
ต้อง รอดูก่อนนะคะ เพราะว่าคือสิ่งที่คุณหมอทำไปแล้วคือ เช็คเกี่ยวกับดวงตาของน้องเกี่ยวกับการมองเห็นก็สรุปว่าคือไม่มีผลกระทบอะค่ะ ทีนี้เนื่องจากน้องกันก็มีฟันงอกออกมา3ซี่ตั้งแต่แรกเกิดด้วยก็เมื่อวานนี้คุณหมอได้ถอดฟันของน้องออกเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ฟันด้วยเหรอ
ค่ะมีฟันออกมา3ซี่ด้วยค่ะ
อาจารย์
คือผิดปกติอะค่ะ
มันผิดปกติไง
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็
ทีนี้การให้อาหารของน้องจากที่คุณหมอเคยให้ทางช่องปากก็ได้เปลี่ยนมาสอดสายยางเข้าทางช่องจมูกอะค่ะ
ตายละคือตอนนี้น้องเขาบอกว่าร้องอะไรไหมครับคุณพี่
ก็ คือการร้องของน้องก็คือ จะรู้สึกว่าจะ คล้ายๆกับคือเด็กปกติอะค่ะแต่ว่าเหมือนกับ คือ ลักษณะบางอย่างคือในตัวของเขาเช่นว่าการให้อาหารอะไรแบบนี้ค่ะคือจะนั้นไม่ค่อยได้อะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะจะน้อยกว่าปกติคือต้องดูคุณหมอก็ต้องดูอาการ
ปาก
อืม
ของน้องเรื่อยๆอะค่ะ
แหว่งเพดานโหว่กินไม่ค่อยลง
ยังเหมือนกับวิธีการรักษาก็คุณหมอยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เพราะว่าคือต้องตามต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
อืมครับ ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
ค่าใช้จ่ายที่ตรงนี้นะคะคือที่ดิฉันเอามาลงก็คือเพราะว่า เรื่องค่าใช้จ่ายนี้คุณหมอคือจากโรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราชนะคะได้ทำการส่งตัวน้องไปรักษาที่กรุงเทพ
ครับ
คิดว่าขั้นตอนการรักษาค่าใช้จ่ายของน้องตรงนี้น่าจะมีวิธีคือคุณหมอน่าจะช่วยเกี่ยวกับ มูลนิธิหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแต่ทีนี้ที่
ครับครับ
สาเหตุที่ว่าพี่เอามาลงใน Facebook คือขอเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางรักษาน้องเพราะว่าคือครอบครัวของน้องกันเนี่ยจริงๆแล้วพ่อกับแม่
อืม
ทำงานรับจ้างทั้งคู่อะค่ะแล้วก็ฐานะครอบครัวลำบากแล้วจริงๆแล้วน้องกันเนี่ย
อืม
ยังมีพี่สาวอยู่2 คนซึ่งวัยไล่เลี่ยกันนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ครอบครัวประกอบด้วยว่าครอบครัวนี่เป็นครอบครัวที่ลำบากก็เลยอยากจะคือขอวอนตรงนี้เพราะว่ายิ่งช่วงนี้คือพ่อกับแม่เข้าไปอยู่กับน้องกันที่กรุงเทพก็ไม่มีรายได้ในส่วนตรงนี้เลยอะค่ะ
ก็ต้องอยู่กรุงเทพก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะยังไงก็สู้ๆนะครับเอาใจช่วยฝากบอกคุณพ่อคุณแม่น้องกันด้วยเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือให้ถึงที่สุดนะครับนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
และขอบ พระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแม้แต่หนักแต่เช้าแต่ก็ต้องช่วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาการอย่างนี้ผมว่าค่าใช้จ่ายนี่
มันก็เยอะ
คือก็เยอะนะผมว่า
รักษานานกว่าจะหายนะ
อาจจะต้องตัดนะอาจารย์นะ
ก็ค่อยๆรักษาปากแหว่งเพดานโหว่ต้องผ่าตัดนะฮะผ่าตัดเพื่อเชื่อมต่อเพดานให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน
อ๋อครับ ครับครับ
จะได้พูดได้นะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยที่มันแหว่งไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเย็บติด
อืมอืม อืมอืม
เย็บแล้วจมูกจะได้ไม่บี้แล้วก็จะได้พูดได้ชัด
ครับ ประมาณว่าทานยาเนาะอาจารย์เนาะอย่างนี้ใช่ไหมครับน่าจะทานยา
ครับก็คืออาจจะมีสารเคมีบางอย่างที่เข้าสู่ร่างกายของคนเป็นพ่อเป็นแม่ในตอนที่ทารกยังอยู่ในครรภ์
อือฮึ อืม
นะแล้วเนี่ยเลยทำให้เด็กออกมามีความผิดปกติทางด้าน DNA
อืม
นะมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นส่วนใหญ่ก็มาจากยานะ
ครับ ครับครับนะครับใครที่นะครับเป็นแฟนรายการของเรานะครับถ้าเผื่อว่าดูรายการอยู่ก็คนละบาท2บาทหรือว่าคนละ100 200อาจารย์เนาะ
ครับ
ช่วยกันเถอะนะผมว่าเป็นอืม
ทำบุญเยอะๆช่วงนี้นะฮะครับอย่างที่บอกปีพุทธยันตี
อืมอืม
นะเป็นปีพุทธยันตีศาสนาพุทธ
ครับ
อยู่มาได้ 2,600 ปีในปีนี้พอดีเป็นปีใหญ่นะฮะ
อืมอืม ครับ
คำว่าชยันตีแปลว่าครบรอบ
อืม
ครบรอบ 2,600 ปีนั้นแล้วครบรอบครั้งแรกเนี่ยมันปีพ.ศ.
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
2500 ปีนี้ 2555
อืมอืม
นะบวกกับปีที่สมเด็จสมเด็จมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อีก
อืม
45 ปีก็
ครับ
2,600 ปีพอดี
อืม นะครับก็
ก็ทำบุญเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถช่วยกับคนที่มีปัญหานะฮะเขากำลังต้องการความช่วยเหลือเนี่ยถึงจะได้บุญแรง
อือฮึ ครับ อืม
นะบุญจะเยอะนะฮะช่วยเขาเหอะนะครับ คนไหนที่มีหน่อยก็ช่วยหน่อยนะ
เนาะ ไม่ต้องเยอะนะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะครับผมว่าก็ เห็นน้องเขาแล้วน่าสงสารนะครับก็เราช่วยกันฮะบุญอย่างนี้คือบุญใหญ่คุณผู้ชมนะครับเราขึ้นเลขที่บัญชีอยู่หน้าจอแล้วนะครับก็ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับแฟนๆรายการของเรานะครับที่ดูช่องเราด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากท่านพิจารณาน้องเขาแล้วกันเนาะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับครับ
นะครับผม นะครับก็จะช่วยอยากให้น้องเขาหายไวๆเนาะถ้าเผื่อว่ามีความเคลื่อนไหวต่างๆเราก็จะเขาเรียกว่ามาอัปเดตกันว่าตอนนี้นะน้องเขาได้รับการช่วยเหลือตรงไหนแล้ว
อัปเดตกัน อ่า
มีฟันขึ้นมา3ซี่ด้วยอาจารย์
ครับก็คือเด็กทารกจะต้องยังไม่ออกมาฟันจะต้องอยู่ข้างใน
อ่า อืมอืม
ซ่อนอยู่ข้างในแต่นี่งอกออกมาหมดเลยก็แสดงว่ามันมีความปกติอย่างที่พูดนะครับ
อืมอืมครับ
ทุกอย่างมันโกรธอย่างเช่นอะไรน้ำมันทอดซ้ำไก่ KFC นั่นแล้วเนี่ยไอ้พวกที่กินแบบที่แมคโดนัลล์
อืม
KFC ทั้งหลายพวกเนี้ย
ครับ
มันมีสารเร่งโตในไก่
อืมอืม
แล้วก็มีน้ำมันทอดซ้ำในเฟรนช์ฟรายกับในไก่ด้วย
อืม
เฟรนช์ฟรายนี่ต้องทอดถึง 3,000 ชั่วโมงนะครับถึงจะเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ไป search ในเน็ตได้เลยนะครับแล้วก็ตัวไก่ก็เหมือนกันเขาต้องทอดจนน้ำมันดำนั่นแหละ
อืม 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 อืมอืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทอดยังไงใช่ไหม
อืมอืม
แล้วเนี่ยไก่เนี่ยมันจะมีสารเร่งโต
อืม
น้ำมันก็จะมีการทอดซ้ำ
ครับ
แล้วเนี่ยการที่เรากินไก่เยอะๆหรือว่าเรากินไก่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกวันนี้มันก็มีสารเร่งโตทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ไก่มันต้องเลี้ยงภายในแค่40กว่าวันก็ต้องฆ่าแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ ชัดเจนปกติเลี้ยงไก่กว่าจะกินก็เกือบ
ก็อย่างเงี้ย
3-4 เดือน เดี๋ยวนี้ก็เดือนกว่าๆ
เป็นปีบางทีไก่บ้านเนาะ
อ่า
ไก่บ้าน เลี้ยง
ทานทีสมัยก่อนโอ้ยเหนียวเหนียวแต่อร่อย เดี๋ยวนี้45วันเดือนขึ้นเพราะว่าฉีกตรงปีกด้วย
45 วัน
นะฮะเร่งโตไปนะครับอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเนื้อหมูยังมีเลยสารเร่งเนื้อแดง
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ชัดเจน
คือที่บอกว่าทุกวันนี้ทำไมคนจึงเป็นมะเร็งกันเยอะ
นะครับผม อืม
จากโงเ่เฮงอายุรเวทที่ผมศึกษาทางด้านศาสตร์แพทย์แผนจีนมาเนี่ยคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยปีกจมูกจะบางรูจมูกจะยาว
อืม ครับ อืมอืม
งั้นคนที่มีรูจมูกกว้างและยาวปีกจมูกบางๆเนี่ยส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งกันทั้งนั้น
อืม ครับ
นะเนื่องจากอาหารเปลี่ยนไปน้ำเปลี่ยนไปอากาศเปลี่ยนไป
อืม
นะครับนั้นแล้วเนี่ย ถ้าทานพืชผักที่เป็นแบบปลอดสารพิษได้นะครับแล้วก็กิน
ครับ
เนื้อสัตว์น้อยลงนะก็จะดีครับ
อ่าฮะ ครับผมชัดเจนครับอ่ะเราเข้าสู่ช่วงแรกของเราฮะชะตารายวันประจำวันเสาร์นี้ครับอาจารย์เชิญครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรฮะดวงของแต่ละคนแต่ละวันครับผม
ครับก็เช่นเคยนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ
อืม ครับอาจารย์
เริ่มคนเกิดวันอาทิตย์
ครับผม
วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์
อืม
ช่วงเช้าเช้าเนี่ยมันจะเป็นอังคารบวกเสาร์
อ่าฮะ ครับ
นะอังคารบวกเสาร์หรือว่าถ้าพูดแบบโบราณก็คือเป็นยามผีขโมด
อือฮึ ครับ
เป็นยามผีขโมดหมายความว่าในช่วงนี้ถ้าไม่ทำการมงคลใดๆจะดีมาก
อืม
แล้ววันนี้เป็นวันพระ ก็สวดมนต์ไหว้พระซะ
โอ้ชัดเจนครับอาจารย์
นะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนเช้าๆ
ครับ อะฮะ
นะครับเพราะว่าอาทิตย์ยามเสาร์เนี่ยมันเป็นยามร้อน
ครับ อืม
นะฮะเป็นยามร้อนแล้วก็เป็นยามผีขโมดด้วยก็หมายความว่าอันนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้วันพระเราทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยควรจะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ ครับ อะฮะ โอ้ชัดเจนอาจารย์
ครับผมนะฮะแล้วก็
ครับผม อะฮะ
คนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าจะให้
ครับ
มีความสำเร็จในวันนี้นะ ก็ควรที่จะใส่ ยังไงดีอะสีเขียวสีน้ำตาลเนี่ยอย่างผมเนี่ยใส่สีน้ำตาลนะฮะแล้วต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นวันนี้ต้องการไปขอความช่วยเหลือจากใครเงี้ย
อือฮึ ครับ
ให้ใส่สีน้ำเงินหรือสีดำนะก็คือติดต่องานอะไรจะไปพบใคร
อืม ครับ
นะจะไปหาใครนะครับวันนี้ให้ใส่สีน้ำเงินหรือสีดำจะเป็นสีแห่งความขอความช่วยเหลือ
อะฮะ ครับอาจารย์
ครับต้องการมีโชคนะฮะมีโชคให้ใส่สีแดง
อืม
ไม่เกี่ยวกับคนเสื้อแดงนะ
อะฮะไม่เกี่ยว <chuckles> อันนี้ไม่เกี่ยว <chuckles>
<laughs> ครับครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า ห้ามใส่สีชมพูเพราะว่าสีชมพูก็คือวันอังคาร
อืมๆ อืมๆ
นะคุณใส่สีชมพูมันจะขัดแย้งเป็นคู่ศัตรูกับวันเสาร์
ครับอาจารย์
นะแล้วเนี่ยมีสีชมพูห้ามใส่
อืม
แต่ถ้าอยากได้โชคใส่สีแดง อยากขอความช่วยเหลือใส่สีดำสีน้ำเงิน
อืมๆ
นะฮะแล้วก็อยากที่จะมีความสำเร็จก็ให้ใส่สีน้ำตาล
ครับ
ครับ แล้วก็
ชัดเจนครับ
ต่อไปวันอะไรนะ
ต่อไปเป็นวัน
จันทร์
จันทร์ครับผม
โอเค <laughs> วันจันทร์นะครับ
<chuckles> ครับ
วันจันทร์เนี่ยนะฮะก็คือ ถ้าพูดเรื่องสีก่อนวันจันทร์เนี่ยก็คือถ้าคุณอยากมีความสำเร็จเนี่ย
ครับ
ก็ให้ใส่สีอันเนี้ย สีดำ
อะฮะ
นะสีดำ
ครับผม
นะฮะวันจันทร์ใส่สีดำ คุณเกิดวันจันทร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์
อืม
นะให้ใส่สีดำนะห้ามใส่สีขาว
ครับๆอืม
สีขาวเนี่ยใส่แล้วมันก็จะเจ็บป่วยไม่สบาย
อืมๆ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นยามเขาเรียกอะไรนะยามพิษคุดเนี่ยหมายความว่าถ้าเป็นยามที่ออกจากบ้านเนี่ยนะครับเป็นวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์
อือฮึ อือฮึ
10:30 นเนี่ยมันเป็นยามพิษคุด
ครับ อืมๆ
9 โมงถึง 10 โมงครึ่งเนี่ยเป็นยามพิษคุดหมายความว่าอาจจะตกจากที่สูง
ครับ โอ้
นะฮะอาจจะมันก็แปลตรงตัวซึ่งเป็นเรื่องตลกที่ตอนสอนอยู่ในห้องมันมี <laughs> เล่านิดนึง
อาได้ครับอาจารย์
มัน มีผึ้งเป็นต่อเลยนะไม่ใช่ผึ้ง
อืมๆต่อใหญ่เลย
ต่อเนี่ยมันบินเข้ามาในห้อง
อืมๆ
แล้วบังเอิญเนี่ยมันไปโดนไอ้พัดลมเพดานกลางห้องอ่ะ
ปั่น
ปั่นโป๊ะหัวขาด
ตก อาๆ
อ่ะแต่มันยังไม่ตายไง
โอ้โอ้
แล้วตูดมันเนี่ยยังแง้วแง้วอยู่
<chuckles> แล้วไงต่อ
ที่มีเหล็กในอ่ะ
จะบอกว่ามาทิ่มคนเหรอ
แล้วมันก็อยู่ที่พื้นไง
อาๆ
แล้วเราก็สอนอยู่ในห้องแล้วต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
อาโอ้ตายแล้ว
แต่ว่าเราไม่โดนนักเรียนโดน
อ้าวจริงเปล่าโดนทิ่มสิอ้าวเป็นไงครับเป็นเรื่องสิ
<laughs> แล้วพอดีมันเป็นต่อหัวเสือ
อุ๊ยตายแล้ว
นะแล้วก็บังเอิญเนี่ยเขาอ่ะเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว
โอ้โฮ
หายใจไม่ออกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยนะเกือบตายอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว อืม
ทั้งที่ต่อมันตายไปแล้วนะแต่
อาๆพิษยังอยู่
มัน ยังดิ้นอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปเหยียบถูกมันไง
อาๆ ครับๆ
มันก็ไม่รู้เนี่ยมันตัดป้งมันกระเด็นลงไปใต้ขา
ไปโดนพัดลมหมุนไงเป๊าะปั๊บมันก็ร่วงลงมาสิแล้วคนมาเหยียบ
แล้วเราก็จับยามตามภาษาหมอดูเนาะ
อาๆๆ
จับยามเสร็จผูกดวงเสร็จอ้าวยามพิษคุดนี่หว่า
อืมๆ
อ๋อพิษคุดคุดมันบินได้ใช่ป่ะ
อาๆๆๆเห็นภาพ
ก็ตัวต่อมันก็เป็นตัวบินได้ไง
อาถูกๆ
โอ้โห ฮือฮากันทั้งห้อง
อืม
อะไรจะขนาดนั้น
ครับครับ
นะก็ยามพิษครุฑก็อาจจะแปลว่าตกจากที่สูงได้เพราะเป็นเหมือนกับครุฑมันบินที่สูง
อืม อืม
ก็ตกลงมา
ครับครับ
แล้ว10 โมงกว่าหรือ9 โมงกว่า10 โมงกว่าขึ้นไปทำอะไรยังไงเดินระวังระวังหน่อยการเรื่องของสัตว์มีปีกที่บินได้นะลอง
ครับ อืม ครับ อา
ก็คืออาจจะเกิดเหตุอันตรายได้
อาชัดเจนครับอะต่อไปครับวันอังคารครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับวันอังคารเนี่ยนะครับก็คืออยากมีโชคมีลาภก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้วันเสาร์
ครับผม อืม ครับ อะฮะ
เราเป็นยามคู่ศัตรูกัน
อืมๆ
นะเราต้องใส่ยาตัวเชื่อม
ครับอาจารย์
ก็คือเขียวหรือน้ำตาล
อะฮะ
เขียวหรือน้ำตาลแล้วก็ใส่สีแดง
ครับ อืม
นะใส่สีแดงเขียวน้ำตาลพวกนี้จะเป็นสีมงคล
อืม
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ห้ามทำการมงคลอยู่2ช่วง
ครับครับ
ก็คือช่วงเช้าเลย6 โมงถึง7 โมงครึ่งแล้วก็ 9 โมงถึง10
อือฮึ
โมงครึ่ง
อืม
นะฮะนอกนั้นก็พอไหว
ครับ
ส่วนตอนเย็นๆเนี่ยไม่ควร
อืม
มันเป็นยามเสา double
ครับครับ
นะฮะเสา double หมายความว่าตั้งแต่4 โมงครึ่งถึง6 โมงเนี่ย
อือฮึ
นะฮะมันเป็นเสา2ตัว
อืม
เสา2ตัวเนี่ยต้องระวังแต่ถ้าเราใส่สีถูกโฉลกกับเสาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะไม่มีปัญหา
อืม
นะก็คือใส่สีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนนะฮะใส่สีแดงเนี่ยมันก็จะช่วยเขาเรียกฟื้นพลังอ่ะ
ครับ อืม
เหมือนกับว่าสีเนี่ยมันส่งเสริมพลังของวันนั้นได้นะครับ
ครับอาจารย์ อาชัดเจน
ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ
ครับผมอะต่อไปเป็นวันพุธครับอาจารย์ครับ
ครับ ถ้าพูดถึงว่าวันพุธเนี่ยวันเสาร์เนี่ย
ครับ
ตามทักษะเขาบอกว่าพุธเนี่ยมันเป็นกาลกินีวันพอดี
อืมๆ
นะนั้นเมื่อพุธเป็นกาลกินีวันเนี่ยก็มีแค่ช่วงเดียวที่ห้ามออกไปก็คือในช่วงของ
อือฮึ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมง
ครับ อือฮึ
นะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย3 โมงเป็นยาม 48 48คือวันนี้ทะเลาะกับแฟนแน่นอน
ครับ ครับ อืม
นะ
อาชัดเจน
<laughs> คือผู้ชายวันนี้มันมีคำว่าสุขคิวิโดฮาเดสพอดีเราดูดวงด้วย
อืมๆ
แล้วก็เท่ากับอังคารเสาร์เซอุสก็คืออันนี้แฟนอาจจะโทรหากิ๊กแล้วเราได้ยินพอดีเลย
ครับ อุ๊ยงานเข้าสิ เออแม่ชี้ชะ
คุยกับใครอยู่
เออขอดูเบอร์สิเอางานเข้าเฮ้ยดูไม่ได้ส่วนตัว
ใช่ ส่วนตัวโดนงานเข้า
งานเข้าเลย <chuckles> ครับผมอา
แล้วยามนี้จะโทรศัพท์นี่ห้ามโทรศัพท์หากิ๊กนะครับ
อะฮะ
มันเป็นยาม 48คือยามของการเรียกว่า
ชัดเจน อืม
ขัดแย้งทางด้านความคิดและวาจานะครับไม่ดีนะครับ
อืม ครับครับผมอะชัดเจนครับต่อไปเป็นวันพฤหัสครับผม
ครับ วันพฤหัสเนาะ
ครับ
ครับวันพฤหัสกับเสาร์เนี่ยนะครับไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าวันพฤหัสเนี่ย มันไม่มีปัญหาไปได้เลยนะจะทำงานมงคลวันพฤหัสนี่ค่อนข้างราบรื่นเพราะเป็นวันใหญ่
ครับ
นะอยู่อย่างเดียวเองก็คือห้ามใส่สีดำ เพราะว่าวันพฤหัสคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยตามทักษะแล้วเสาร์มันเป็นกาลกินี
อือฮึ ครับอาจารย์
ถ้าใส่สีดำเนี่ยอย่างที่บางคนบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าให้ใส่ดำกับน้ำเงิน
อืมๆ
แล้วจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้
อืมๆอะฮะ
จะมีความราบรื่นในทุกสิ่ง แต่คนวันพฤหัสห้ามใส่สีดำสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเป็นสีกาลกินีวันของตัวเขาพอดี
ครับ อืม อืมๆ
นะแล้วเนี่ยให้เปลี่ยนไปใส่สีไอ้นั่นแทนก็คือเขียวน้ำตาลอย่างที่บอกเป็นสีกลางนะฮะแล้วก็ห้ามใส่สีขาว
อือฮึ ครับ อาๆครับผม อืม
ถ้าใส่สีขาวในวันนี้เนี่ยทั้งที่เป็นสีที่ดีสำหรับวันพฤหัส
อืมๆๆ
แต่ว่า มันเป็นดานคุณเป็นใหญ่ฮะแต่วันนี้เป็นเสาร์
อาครับผม อืม
แล้วคุณเกิดวันพฤหัสแล้วคุณไปใส่สีขาววันนี้รับรองเลยได้ทะเลาะกันแน่
อือฮึ อืม
นะเพราะฉะนั้นสีแห่งการขัดแย้งทางด้านความคิดนะก็คืออย่าใส่สีขาวแค่นั้นเองนะก็ทำการมงคลได้นะครับ
ชัดเจน อือฮึ อืม ครับผม อาครับผมชัดเจนครับต่อไปวันศุกร์ครับ
ครับวันศุกร์ครับวันศุกร์นี่ก็คือหมายความว่าเราอ่ะให้ใส่เป็นสีเขียวน้ำตาลสีกลางไว้
ครับ อืมๆ
คือทุกวันเนี่ยใส่สีเขียวสีน้ำตาลได้สำหรับคนเกิดทุกวันนะ
อืม ครับ
วันนี้เป็นสีมงคลสำหรับเป็นทุกคน
อืม
นะ อย่างที่บอกนะครับว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูหมายความว่า
อือฮึ
ถ้าหากนับจากศุกร์ไปหาเสาร์
อืม
มันจะกลายเป็นอุตสาหะหมายความวันนี้จะทำอะไรเนี่ยคนเกิดวันศุกร์เนี่ยต้องใช้ความพยายามเป็น2เท่า
อืม
แต่ถ้าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยไปทำงานกับคนวันศุกร์ยามศุกร์เนี่ย
อือฮึ
โอเคมันดี
อืม
นะนั่นแล้วก็ถือว่าคนเกิดวันศุกร์ไม่เป็นไรนะ
อือฮึ
มันมียามที่ต้องระวังอยู่อย่างเดียวนั่นเองก็คือยามผีขโมดกับยามพิษคุด
อือฮึ
นอกนั้นก็ถือเป็นยามปอดยามเทวานะฮะก็คือทำการมงคลได้นะครับ
ครับครับ อืม ครับผม
ไม่มีปัญหาครับ
อะต่อไปวันเสาร์ครับผม
วันตัวเองเลย
ครับ <chuckles>
วันตัวเองเลยก็ระวังแค่อย่างที่บอกนะครับว่า
อือฮึ
ตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วก็ตอน
อืม
10 โมงครึ่ง 9 โมงถึง
ครับ
10 โมงครึ่ง
ครับผม
นะฮะเช้าเลยกับเย็นเลยเย็นก็คือ 4 โมงไปถึง6
อะฮะ
โมง
ครับอาจารย์
นะฮะ ห้ามไปไหน
ครับครับ
ถ้าไม่ไปอะดีเพราะวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระทิงวันกับกาลทิน
อือฮึ ครับครับ
คำว่ากระทิงวันหมายถึงวันดุเดือดนะฮะอาจจะมีปัญหากับใครก็ได้
อะฮะ อืม
อารมณ์ร้อนอากาศร้อนด้วย
ครับครับอาจารย์
เมื่อคืนผมนั่งดูโทรทัศน์อ่ะ
อะฮะ
คนขับรถเมล์จอดรถเมล์เฉยเลยอ่ะ
ทำไมอะ
เพราะคนผู้โดยสารกดกิ่งจะลงแล้วไม่ยอมลง คนขับรถเมล์จอดแล้วลงมายืนอยู่บนถนนแล้วยืนด่าผู้โดยสารบนรถ
โอ้อารมณ์มันร้อนใช่ไหม
อารมณ์ร้อน
อุ๊ยตายแล้ว
นะแล้วผู้โดยสารเลยต้องลงหมดทั้งคันเลย
อ้าวงานเข้าสิ
แล้วคุณพี่ถึงจะขับรถออกไปเลย แค่กดกิ่งแล้วไม่ยอมลงอ่ะ
อ้าว คืออากาศมันร้อนมันเป็นไปได้หมดอะใช่ไหมอาจารย์โอ๊ยตายแล้ว
<laughs> ใช่
นะครับผม
ถือว่าใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะครับ
อะฮะ ครับ
มัน
ชัดเจนเนาะ
ฮะครับ
อะนะครับนี่คือชะตารายวันในเรื่องของฤกษ์ยามต่างๆนะครับคุณผู้ชมสามารถส่ง
ครับ
SMS ได้เลยนะนะครับแต่เราจะสลับเขาเรียกว่าตอบ SMS แล้วกันนะครับมาที่ 4642787 นะครับเหมือนเดิมนะฮะใครที่ส่งมาก่อนเราก็จะตอบให้
ครับ
นะครับง่ายๆเลยนะครับตอนนี้เรามีเทคโนโลยีมาใช้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันที่1พฤษภาคมนะฮะไปเจอกันได้ที่สนามหลวงนี่
ครับ ฮะ
ขออนุญาตนี่คือของแจกที่เอาไปแจกขอโทษนะ
อ่า
นี่ใครที่ไปนี่ มีบิงโกเล่นเกมบิงโกนี่ไปเป็น
เอา
30-40 ตัวเลยใหญ่ไหมเป็นที่นั่งมีตุ๊กตามีอะไรเยอะแยะมากมายนะเนี่ยเพิ่งไปมา
แจกตุ๊กตา ครับ
เนี่ยก็คือว่าเล่นบิงโกไงอาจารย์
อ่า
ใครชนะก็รับไปง่ายๆลองแวะไปนะครับเราก็จะให้พิธีกรในสถานีเราเล่นเกมกัน
อ่า ครับ
อันนี้เป็นที่นั่งนะมันจะเป็นขาตั้งเลยนั่งได้เลย
อ๋อ โอ้
แต่ยังไม่อยากแก่ฮะเพิ่งเอาขออนุญาตเข้ามาโชว์นิดนึงว่าเรามีการเล่นเกมมีแจกของจากสินค้าไทยโปรดักต์ไม่ว่าจะเป็นชามะเขือพวงหรือว่าอะไรต่างๆฝักบัวมิราเคิลไอล่า
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่านี่คือคนชอบตุ๊กตา
อ่า
นะชัดเจนนะนี่
งั้นซุ้มของ Health Plus Channel อยู่แถวไหนนะซุ้ม
อยู่ มันจะมีเขาเรียกว่าฝั่งธรรมศาสตร์
ฝั่งธรรมศาสตร์
แต่ก็อยู่ติดกับเต็นท์อำนวยการอาจารย์
อ๋อติดเต็นท์เลยนะ
เราก็จะมีอาจารย์ไปใช่ไหมวันนั้น
ไปอยู่วัน
อาจารย์ไปนะ
<laughs> วันที่1ใช่ไหมวันที่1
วันที่1วันที่1วันที่1ก็เป็นวัน
แรงงานแห่งชาติ
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
จันทร์ใช่ไหม วันจันทร์วันจันทร์นะครับผมอย่างที่บอก
ครับ
นะฮะก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเราเตรียมงานอย่างดีฮะก็ไปเขาเรียกว่าสมัครสมาชิกเป็นเขาเรียกว่าแฟนคลับของสถานีเวทีไทยนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าพระพิฆเนศนะครับผงนะฮะรุ่นสำริดสำเร็จสมปรารถนามอบให้ด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่นะครับใครที่อยากจะช่วยเหลือ ครอบครัวของน้องกันนะก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะครับเราจะสลับเบอร์นะครับเขาเรียกว่าเลขที่บัญชีนะครับก็ยังไงก็ช่วยเหลือกันละกันนะครับก็เบรกหน้าเรามีเรื่องราวดีๆมาคุยกันนะอาจารย์ประเด็นวันนี้ชื่อนั้นสำคัญชะไหน
อ๋อครับ
นะครับผมอ่ะช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาครับ